หากคุณยังท้อแท้กับอาชีพเทรดเดอร์ที่เทรดแล้วยังไม่กำไรสักที ห้ามพลาดคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาเปิดเผยขั้นตอนการเทรดที่ใช้งานได้ดีได้ผลและได้กำไรอย่างแท้จริง มาดูกันวันนี้ผมจะทำ challenge ให้ดู ผมจะปั้นเงินและทำกำไรภายในวันเดียวให้ได้ หนึ่งหมื่น บาท มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม หากคุณดูจบแล้วเอาวิธีนี้ไปใช้งานกันได้เลย
It's all the things you never show.
ครับสวัสดีนักเที่ยวสายเทรดทุกท่าน วันนี้มาเจออีกแล้วสำหรับคลิปดีๆ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเผยทุกอย่างสำหรับเทคนิคง่ายๆ ที่วันนี้จะใช้ indicator แค่ สอง ตัวเท่านั้น แต่ว่ามันได้ผลดีจริงๆ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวผมจะมาทำ challenge ปั้นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูซิว่าทำได้หรือเปล่า ห้ามพลาดเลยคลิปนี้ใช้งานง่ายมากๆ ขอบอกแค่นี้ เราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าครับหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี แปด เอ็กซ์ Trade และยังได้รับเงินทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อนำไปเทรดทดลองในเทคนิคที่เพื่อนๆต้องการหรือเทคนิคในวันนี้กันได้เลย ข่าวดีข่าวดี ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดทำกำไรพร้อมกันอีกด้วยนะ สนใจสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลย แล้วทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยเมื่อเพื่อนๆทำการสมัครโบรก แปด เอ็กซ์ Trade เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมาตั้งค่ากราฟกันก่อน ให้มาที่ประเภทกราฟ กดที่แท่งเทียนตรงนี้นะ อ่า เราจะได้แล้วแท่งเทียนที่มีสีแดงสีเขียวแบบนี้พร้อมที่จะเทรดกัน แต่ว่าอีกขั้นตอนหนึ่งเราต้องมาที่ช่วงเวลาแท่งเทียน ปรับเป็นหนึ่งนาทีครับ เราก็จะได้แท่งเทียนที่เป็นหนึ่งนาทีแล้วตอนนี้เหมาะสำหรับการเทรดเทคนิควันนี้ อ่า เราจะเห็นว่าแท่งเทียนหนึ่งแท่งจะเป็นสีแดงสีเขียวเงี้ย หนึ่งแท่งคือหนึ่งนาทีนะ มันจะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีแบบนี้นะครับ indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นเครื่องมือง่ายๆ ให้มาติดตั้งกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาที่ตัวชี้วัด กดที่เส้นค่าเฉลี่ย moving average ตรงนี้เราจะใส่เป็นเลข สิบสอง ตรงนี้เป็น อี เอ็ม เอ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นสีเหลือง แล้วแต่นะครับ ใส่สีอะไร แล้วก็กดเส้นใหญ่หน่อย กดเลือกใช้ อ่า เราจะได้และเส้นสีเหลืองแบบนี้เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะฮะ ต่อมาให้เราใส่อีกตัวหนึ่งครับ เรียกว่า Elder ให้พิมพ์ค้นหาเลยครับว่า E L D E R อย่างนี้นะ อ่า มันอยู่ในแนวโน้มนะครับ Elder Impulsesystem ตรงนี้ กดเข้าไปเลย เราจะใช้ค่าเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ กดเลือกใช้ได้เลย เราจะได้แล้วนะครับสำหรับตัว Elder และตัว อี เอ็ม เอ สิบสอง นะ เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัว อี เอ็ม เอ สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นเส้นแบ่งเทรนนะ ถ้าเราเห็นว่ากราฟเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือตัวกราฟมันจะอยู่บนเส้นนะ อ่า มันจะบ่งบอกว่าโอกาสที่ถ้าเราเทรดขึ้นน่ะ เราจะมีโอกาสชนะ เพราะว่ากราฟมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แท่งเขียวจะเยอะกว่าแท่งแดง หากเราเห็นช่วงนี้เราจะเห็นว่ากราฟอยู่ใต้เส้นนะฮะ บ่งบอกว่าเป็นขาลง ถ้าเราเทรดลงเราจะมีโอกาสชนะมากกว่า เพราะแท่งแดงเยอะกว่าแท่งเขียวนั่นเอง สลับกันเลยครับง่ายๆเลย ส่วนถ้าทะลุขึ้นทะลุลงแบบนี้อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันเกิดเทรนด์ที่ไม่แน่นอนและออกเป็น sideway นะครับ หากเราใช้ indicator เดียวอาจจะไม่ชัวร์ เราเลยใช้ตัว Elder Impulsesystem ตัวนี้เพื่อมาคัดกรองอีกทีนึง วิธีการใช้งาน Elder Impulsesystem ไม่ยากครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีแท่งสีเขียว แท่งสีแดง และแท่งสีขาว ให้เรารอจังหวะแท่งสีขาวนะครับ มีประมาณสัก สาม แท่ง สี่ แท่งประมาณนี้ ในกรณีนี้มีอยู่ห้าแท่งนะเราก็รอเลยครับหลังจากที่จบแท่งสีขาวแล้วมีแท่งสีอะไรก็แล้วแต่อย่างตัวอย่างนี้เป็นแท่งสีเขียวเราจะรอจังหวะเทรดขึ้นในแท่งต่อไปนะครับตรงนี้เป็นแท่งสีเขียวนะเราจะกดขึ้นในแท่งนี้อ่าแท่งนี้อาจจะปิดเป็นแดงแต่ถ้าเราได้ราคาดีเราก็จะชนะไปแต่ถ้าเราไม่ชนะเราจะทบอีกไม้หนึ่งเราก็วินเช่นเดียวกันครับหากเราดูจังหวะนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของแท่งสีขาวและเริ่มมีแท่งสีแดงเกิดขึ้นมาเราจะเทรดลงในแท่งนี้นะครับแท่งนี้ก็ชนะไปเลยโดยที่เราจะดูเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ด้วยในกรณีนี้เป็นขาลงกราฟอยู่ใต้เส้นและเกิดเป็นแท่งแดงแท่งแรกแท่งต่อมาเราเทรดได้เลยครับเพราะมันเข้าเงื่อนไขทั้งคู่ของ อี เอ็ม เอ สิบสอง และตัว Elder นะครับคราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับเราจะเห็นว่ามีแท่งสีขาวประมาณเจ็ดแท่งนะตรงนี้เกิดเป็นแท่งสีเขียวคราวนี้เราเริ่มเข้าทางแล้วเรามาดูกันครับตรงนี้แท่งสีเขียวทะลุขึ้นมาปิดราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ได้ทำให้บ่งบอกว่าโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นมันกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเราก็เลยจะเทรดแท่งนี้นะแล้วเราก็วินไปอย่างสวยงามเลยครับง่ายๆแค่นี้เองครับสำหรับการเทรด Elder และ อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับใช้ควบคู่กันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดลองเทรดจริงกันดีกว่านะครับว่าเทคนิคนี้มันยากง่ายยังไงนะฮะหน้างานอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยไปลุยกันเลยครับ ไม้แรกนะครับผมเห็นตรงนี้นะตัวทองนะมันเป็นแท่งเขียวแล้วก็ทะลุ อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับเตรียมตัวกดขึ้นนะครับโอเคไปครับตอนนี้เรากดขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวเรารอนิดนึงนะครับไม่ต้องรีบนะครับอาจจะมีการย่อมาเล็กน้อยนะครับไม้แรกใส่ที่ ห้าพัน บาทเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันกะว่าถ้ามัน ที พี ที่กำไร หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่คือหยุดเมื่อนั้นเลยนะครับตั้งเป้าไว้น่าจะอยู่ที่สามไม้นะครับไม่น่าจะเกินกว่านี้นะฮะโอ้โหตอนนี้ย่อลงมานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูกันถ้าไม้แรกยังไม่ชนะเดี๋ยวผมจะทบไม้ที่สองนะครับก็เป็นยอดเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับอันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นขาลงนะแล้วก็เกิดการทะลุนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่อาจจะมีย่อบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราจะกดตามระบบนะครับ โอเคใกล้จะหมดแท่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทบกันนะ ไปครับแท่งที่สองนะฮะทบไปที่ หนึ่งหมื่น บาทครับกดสองทีนะฮะก็เป็น หนึ่งหมื่น บาทลุยครับ ต้องบอกว่าตอนนี้กราฟค่อนข้างออกไซด์เวย์นิดนึงนะครับหวังว่ามันจะขึ้นไปนะโดยไม่ต้องทบไม้สามนะฮะอ่ะตอนนี้เริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มสวยแล้วอ่ามีเขียวๆแดงๆนะฮะ อ่าแววเขียวมาแล้วครับเริ่มสบายใจแล้วครับเดี๋ยวรอดูนะครับโอ้โหค่อนข้างปริ่มเลยนะไม้นี้สาม สอง หนึ่งโอ้โหเยี่ยมยอดนะฮะไม้นี้จัดมาที่ แปดพันแปดร้อยสามสิบสี่จุดเก้าสี่ นะฮะกำไรก็ราวๆ สามพัน กว่าบาทครับเยี่ยมยอดครับเดี๋ยวไปลุยเทคนิคนี้ไม้ที่สองกันเลยครับอ่าตอนนี้ผมเห็นอ่าอันนี้ อี เจ สวยนะครับ เดี๋ยวรอมันย่อนิดนึงอ่ะตอนนี้มันย่อขึ้นไปนะครับเพราะว่าราคาเปิดมันผ่านไปแล้วเราเราเลยรอราคาย่อนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมแท่งแรกเป็นสีแดงนะครับเราก็กดตามนะครับมันทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ลงมานะฮะก็กดตามระเบียบเลยครับแท่งแรกใส่ที่ ห้าพัน บาทเช่นเดิมครับหวังว่าไม่ต้องทบนะแท่งเนี้ยนะฮะค่อนข้างจะลงมาสวยนะครับ อ่า ตอนนี้ลงยาวๆนะครับ ถ้าไม้นี้วินนี่ก็สวยๆเลยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห สวยงามนะ สี่พันสี่ร้อยสิบหกจุดศูนย์สาม ครับ ได้มาแล้วสองไม้นะครับ แต่ยังไม่ถึงเป้าของเรานะ เดี๋ยวเราขอจัดอีกไม้สุดท้ายนะครับ ไปลุยไม้ที่สามกันเลยดีกว่าครับ มาครับ อันนี้เราจะดูว่าจะปิดเขียวหรือเปล่านะฮะ สำหรับ อี ยู นะ อ่า ปิดเขียวนะ กดขึ้นเลยนะฮะ รูปแบบคล้ายๆกันนะครับ เกิดการทะลุของเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะฮะ เราก็จะกดไปตามทิศทางนั้นนะครับ ถือว่ามันน่าจะกลับตัวนะฮะ หลายๆแท่งก็จะเทรดท่านี้อยู่บ่อยๆนะครับ เพื่อนๆจำท่าแบบนี้ไว้ได้เลยนะครับ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ โดยถ้ามันเข้าเงื่อนไขทั้ง Elder และตัว อี เอ็ม เอ สิบสอง เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โอ้โห ตอนนี้แท่งยาวเลยนะฮะ ผมว่าไม้เนี้ยไม่ค่อยน่ากังวลอะไรแล้ว แรงซื้อมาอย่างชัดเจนเลยนะฮะ สวยงามครับ ถ้าไม้นี้จบก็คือสวยๆเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห สวยงาม สี่พันสี่ร้อยสิบหกจุดสามเจ็ด วันนี้เราถึงเป้าเรียบร้อยแล้วครับ เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันครับว่าเทคนิคเนี่ยได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มาสรุปงานกันดีกว่าครับ สำหรับวันนี้เราใช้เทคนิค Elder และ อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ในการคัดกรองเป็นวิธีที่ง่ายๆเลยนะฮะ สามารถทำให้ผมจัดกำไรมาในคลิปนี้ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามสี่ นะครับ ใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาที เราก็สามารถที่จะจัดกำไรกันได้หลักหมื่นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีวินัยความรู้และเทคนิคที่ยอดเยี่ยมนะครับ จึงสามารถทำแบบนี้กับผมได้ เริ่มต้นที่เงินน้อยๆก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ ค่อยๆฝึกฝนกันไป ฝึกจากบัญชี demo ก่อนก็ได้ เมื่อคล่องแล้วค่อยเพิ่มบัญชีจริง หากเพื่อนๆรู้สึกว่ายังไม่มีความรู้มากพอนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ แนะนำเลยนะครับ เข้ากลุ่มเรียนฟรีกันมาได้นะครับ ข่าวดีข่าวดี ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดทำกำไรพร้อมกันอีกด้วยนะ สนใจสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลย แล้วทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลย มาช่วงท้ายคลิปนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้อีกนะครับ หากอยากคอมเมนต์อยากบอกอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราจะมาตอบทุกคำถามอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่ามีเทคนิคอะไรมานำเสนออีก คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.